เบสคำสิงห์ปะทะบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์งานนี้ เอวหวานสุดๆ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ชวนบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาขึ้นรายการรถรับผู้ทางช่อง YouTube คำสิงห์ Family Channel โดยมาใน EP 11 ครั้งนี้ โดยต้องบอกเลยว่าก่อนที่ทั้งคู่จะมาถ่ายทำก็มีการเต้นสุดน่ารัก ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูเอวหวานแบบสุดๆ และทั้งคู่เองไม่มีใครยอมใคร เต้นเก่งแบบสุดๆจริงๆ พร้อมกันนี้ยังเผยให้เห็นภาพบรรยากาศที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันสุดน่ารักนั่นเองค่ะ โดยสาวเบสเองได้ระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอนี้ว่า EP 11 ขอบคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งแฟนคลับที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ต่างชื่นชม ความน่ารักของทั้งคู่อาทิ ถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่มายืนคู่กับเบสจะไม่รู้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนที่สูงมาก สดใส รายการ on air วันไหนคะทำไมฉันยิ้ม คล้ายๆคู่แนทกับกามินเลยค่ะ ใครคิดเหมือนกันบ้าง เยน้องต้องรับเชิญเวทีโตเกียวมิวสิกสัก EP แล้ว เบสสู้เขาน้อง เบสบิ๊กเคมีเข้ากันมาก เป็นเพื่อนกันอีกปังๆทั้งคู่นะ สดใสมากเลยค่ะ แถมบอเท่า น่ารัก เคมีเข้ากัน ถ่ายด้วยกันบ่อยๆนะ น่ารักมาก energy มันได้เข้ากันสุดๆลูก เก่งและขยันทำงานทั้งคู่เลย รอดูคอนเสิร์ตทั้งคู่ค่ะ แหมถ้าแฟนคลับขอขนาดนี้แล้ว หวังว่าบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะชวนสาวเบสไปออกคอนเสิร์ตคู่กันนะคะ คงจะเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับฟินอย่างมากแน่นอน รอชมอยู่เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ